คุณเคยรู้สึกเจ็บปวดไหมคะ รู้สึกเศร้า หรือว่าหาทางจัดการกับความเศร้าไม่ได้ รู้สึกว่าหลงทาง เราตั้งใจสร้างเพจเพจหนึ่งขึ้นมาค่ะ โดยให้ชื่อเพจเนี้ยว่า IMMINIMUS เพื่อระบายความเศร้า และเยียวยาจิตใจของตัวเอง เก็บไว้เป็นไดอารี่ผ่านภาพถ่าย และเรื่องเล่าจากเรื่องราวรอบตัว เราหลงทาง และไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร ก็เลยตัดสินใจพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ตัวเองไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าจะไปอยู่ แล้วก็ได้รู้ว่าไม่ใช่ จนเราได้ค้นพบสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ เราคิดว่าเราคงชอบการเดินทางแหละ เพราะการเดินทางเยียวยาเราได้เสมอ เราออกเดินทางไปหลายที่มาก เท่าที่จะสามารถไปได้ เดินทางแทบจะตลอดเวลา เพราะคิดว่านั่นคือความสุข เราสานต่อความฝันที่อยากจะเป็นนักเขียน ด้วยการเขียนและเริ่มทำหนังสือเล่มแรกในชีวิต อยากส่งต่อแรงบันดาลใจที่ตัวเองได้รับจากสิ่งรอบข้าง ให้กับผู้คนมากมายต่อไป Cheer up ให้เขารู้สึกมีพลัง และเยียวยากันและกัน ไปกับภาพถ่ายและบทความเหล่านี้ ส่วนปีนี้ มันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เราควบคุมไม่ได้ ชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องไม่คาดฝัน ถ้าหากชีวิตเป็นหนังเรื่องหนึ่ง ที่เราเป็นคนเล่นเอง ถึงแม้ว่ามันจะมีตอนที่แย่ แต่ก็ยังคงมีตอนดีๆให้เราได้จดจำเสมอ เราอยากบันทึกเรื่องราวผ่านภาพเคลื่อนไหวให้มากขึ้น เล่าเรื่องราวความเจ็บปวด การเดินทาง การเติบโต ส่งพลังและแรงบันดาลใจต่อไป เราจะ เติบโตและเดินหน้าต่อไปด้วยกัน แม้ว่าเรื่องราวที่เจอมันจะหนักหนาแค่ไหน แม้ว่าวันที่อ่อนแอ เราก็จะ พยายามเข้มแข็ง Next step to the new journey เจอกันที่ YouTube นะคะ 2016 Hurt and Heal 2017 Lost and Found 2018 Out and Explore 2019 Behind that book 2020 You are your favorite you. And 2021 Hard heart, hurt, hurt. Thank you. Thank you.